สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทดลองใส่ไอ้ตัวนี้นะครับเขาชื่อว่าสยามคอมฟอร์ตตัวนี้เป็นเสื้อดามหลังนะครับเสื้อดามหลังอันนี้คือเขาจะเขียนไว้เลยว่าสำหรับคนที่มีอาการปวดบ่าสะบักออฟฟิศซินโดรมหรือว่าหลังค่อมนะครับซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วอีฟซื้อมาใส่นะแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอีฟถึงเลือกตัวนี้เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าเป็นคนหลังค่อมแล้วก็ปวดเอวปวดคอบ่าไหล่
อ่า ก็คือนั่งทำงานนานแบบวันหนึ่งหลายชั่วโมงก็เลยปวดใช่ป่ะก็เลยลองซื้อตัวนี้มาดู
ใช่ ใช่ ใช่จ้า
ทีนี้เนี่ยคุณสมบัติที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อตัวนี้นะครับก็เพราะว่าอีฟบอกว่ามันดี
เขาบอกว่า design by doctor แล้วก็มีแบบ เอฟ ดี เอ approve ต่างๆข้างๆกล่องอ่ะข้างกล่องนั่นนี่
อ๋อ ก็คือเขามีเหมือนว่าเป็นเครื่องหมายยืนยันว่าเอออันเนี้ยดีจริงอะไรแบบนี้ใช่ป่ะก็เลยซื้อมาเนาะโอเค
อืม กับ มีรีวิวเยอะ
มีรีวิวเยอะใช่ป่ะซึ่งเราก็กำลังจะเป็นหนึ่งคนตรงนั้นนะครับมาลองดูซิว่ามันใส่แล้วมันเป็นอย่างไรบ้าง
แต่เนี้ยมันไซส์ เอ็กซ์ เอส นะแกอาจจะใส่ไม่ได้ก็ลองดูว่าแบบมันเป็นยังไงอะ
โอเคอันนี้คือมันสามารถที่จะซักมือได้ใช่ไหม
ใช่ห้ามห้ามเอาเข้า
เขียนด้านหลังว่า hand wash only ก็คือให้ซักด้วยมือเท่านั้นคือพอดึงออกมาปุ๊บมันเป็นแบบนี้เลยนะ
เครื่อง
อันนี้คือ ที่คาดเอวใช่ไหมเราต้องดึงอ๋อต้องแกะออกมาก่อน ปึ๊บ
ก็กางออกมาเหมือนเสื้อ
โอเค
เหมือนเสื้อเกราะ
อ่ะ แสดงว่าแบบนี้เราจะต้องทำแบบนี้ก่อน
ใส่แขนก่อนต้องใส่แขนข้างบนก่อน
ใส่แขนก่อนใช่ไหม อ๋อก็คือใส่แบบนี้ก่อน
ใช่มันจะดึง
ตรงนี้จะมีให้ปรับตรงนี้จะมีให้ปรับนะเดี๋ยวผมจะปรับเป็นแบบยาวสุดไปเลยนะครับ
ก็เอาที่ล้างแบบล้างไหล่ไว้ไม่ให้ค่อมอ่ะ
เออ มา โอเคเราใส่ไหล่เราใส่แขนไว้แบบนี้ก่อน ไม่คิดเลยว่าอายุแค่สามสิบจะต้องมาซื้อของพวกนี้
เออจริง
<laughs> ไม่เคยคิดมาก่อน โอ้ อันนี้คือพอเรารัดแบบนี้ได้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะเราก็มาดึงอันนี้ให้มันตึงสุดเลยเหรอ
ใช่ แต่นี่มันเอ็กซ์
แล้วแล้ว
เอส โอ้โห แอล เอส เลยค่ะ
โอ้โห โหแน่นมากเลยอะแต่ว่าหลังนี่มันไม่ค่อยหลังว่ะหรือว่ามันต้องดึงต้อง
ก็แกปรับสุดไง
อ๋อมันต้องดึงตึงกว่านี้คือ ไอ้ความ S ไซส์ เอ็กซ์ เอส นี่คือ L ใช่ไหม นี่มันตึงสุด
ใช่ใช่ก็อาจจะไม่ต้องล้างขนาดนั้นแต่ก็ต้องดึงมากกว่านี้ให้มันตึงนิดนึงอ่ะ
ๆอ๋อโอเค
ดึงเข้าหาตัว
โอเคงั้นขอแกะนะ แบบ แสดงว่าไอ้ตรงที่มันเลยๆออกมานี่มันไขมันล้วนๆเลยนะเพราะว่าเราสามารถใส่
ใช่
เอ็กซ์ เอส ได้เหมือนกัน <laughs> อ้วนจัด แต่ว่าพอน้ำหนักเยอะขึ้นอาการปวดหลังต่างๆปวดขาปวดเข่าก็เยอะขึ้นนะแถมอายุขึ้นเลขสามแล้วมันก็จะมีปัญหาพวกนี้เยอะขึ้นนะครับ
ใช่แล้วเราอ่ะไม่ออกกำลังกายด้วยทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอ
ใช่ วันๆก็นั่งเล่นแต่เกม
กระดูกสันหลังต้องรับภาระเยอะ
เออ และไอ้นี่ก็คืออุปกรณ์ที่จะมาช่วยชีวิตของพวกเรา ตอนนี้รู้สึกว่าไอ้อันเนี้ยมันบังคับให้หลังอะตรงเลยเว้ย เพราะว่าเราก้มยากอะเนี่ยเห็นปะ
ใช่มันมีแกนดามที่หลังสองอัน
ใช่ มันทำให้
ตรงเสื้อ
มันทำให้อันเนี้ยเออ แล้วก็อันเนี้ยมันดึง มันดึงตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เหมือน เหมือนร่างกายมันต้องอยู่ท่าเนี้ย มันทำให้เราหายปวดหลังใช่ปะ
ใช่
การที่เราสามารถดามหลังให้ตรงได้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เป็นคอเซ็ตได้ในตัว
โอเค
เอลเอส
เออ เออ เพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากเก็บพุงก็ใส่ไอเนี้ย ใส่เข้าไปด้านหลัง อันนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลัง คืออันเนี้ยไม่ได้ล้างมาก เรายังสามารถที่จะแบบเคลื่อนแขนเคลื่อนไหวแขนได้ค่อนข้างปกติ แต่มันจะรู้สึกแบบว่าเหมือนมีอะไรเหนียวเหนียวเราไว้ มันทำให้เราเนี่ยอ่ะถ้ายืนปกติจะยืนแบบนี้
อันไหนละหันข้างดิหันข้าง
เออเนี่ย อันนี้คือยืนแบบเหมือนมันมัน fix ให้เราอยู่ท่าเนี้ยพออันนี้มันดึงพยายามดึงเรากลับ
เชด อืม
แต่สามารถปรับให้แน่นกว่านี้ได้นะรู้สึกรู้สึกว่าแน่นกว่านี้ก็ได้
อืม อืม
ก็น่าจะแล้วแต่คนนะ เพราะว่าจริงๆส่วนที่สำคัญเลยก็คือตรงนี้แหละ ที่มันทำให้หลังเราอะ fix อยู่ท่านี้นะครับ เออ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
พันเก้าสิบเก้าบาทถ้าซื้อสองตัวมันลดเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่เราซื้อแค่ตัวเดียว
พันเก้าสิบเก้าบาท อ๋อ โอเค เออ ไม่เป็นไรแกก็ใส่เลย ก็จะมีบอกเลยว่าเป็นการแบบ posture adjustment ก็คือจากที่เราชอบยืนหลังค่อมแบบเนี้ย พอมีอันนี้มันจะรู้สึกว่าเราจะต้องเหมือนมันมีอะไรคอยเตือนร่างกายเราว่าเราต้องตรงกว่านี้
หลังงอคอยื่นน่ะ
เออ ใช่ อุ้ย อันนี้คือสำหรับคนท้องได้ด้วยเหรอ
abdominal support ก็คือซับลูกเพราะว่าเวลาที่
อ๋อคน
เนี่ยกระดูกสันหลังมันรับเยอะๆมันก็จะปวดหลังไง
อันนี้คือคนท้องเหรอเนี่ย
ที่แบบ ใช่
อ๋อ โอเค สรุปเลยนะครับว่าสำหรับรีวิวตัวนี้นะ ก็ต้องบอกเลยว่าในการใส่ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันทำให้เราอะบังคับให้หลังเราตรงขึ้นเว้ยแต่ว่าต้องลองใส่ไปสักพักก่อน แต่สิ่งที่เชื่ออย่างหนึ่งเลยนะครับ การที่เรานั่งเนี่ย ถ้าเรานั่งหรือยืนด้วยหลังที่ตรงที่ร่างกายที่ถูกต้องอะน้ำหนักมันไม่ไปเทไง เคยดูที่แบบคนอย่างนี้ปะน้ำหนักตรงคอมันจะรับน้ำหนักเยอะมันทำให้เราปวดคอไปการที่เรายืนหรือว่านั่งด้วยท่าหลังตรงอะมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าใครเริ่มมีปัญหาแบบปวดหลังอะไรแบบนี้ก็ลองซื้อมาดูนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ เนาะมีลิงก์อยู่ใช่ปะ
นี่ค่ะ
<laughs> โอเคได้เลย เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ใคร เอ้ย เดี๋ยวเพิ่ง ใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย